ที่ที่นัดผิดพลาดกับขออภัย ขออภัยหน่วยงานที่เพิ่นที่มาเพิ่น
ในในส่วนที่ที่มาเนี่ยทางสปกด้วยทางป่าไม้ด้วยทางชลประทานเนี่ยมาเพื่อมาสำรวจพื้นที่ของใครของมัน ว่าพื้นที่
มารับลูกก็ดีกันละเสียสละเวลามาน้ำกันครับมารับลูกก็ดีกันละ ครับ เพิ่นมาอย่างกันล่ะคือบ่บอกล่ะปฏิว่าอีกละ
น้ำที่เอาไปใส่ก็เอาไปมัน
เขาการเกษตร
ขันหยับลงไปมันผลกระทบนะครับน้ำอยู่นี่ก็ได้หลายอยู่ อยากให้เฮ็ดบนเก่านะครับงบมันกังบ่ บ่เบิดหลาย
บ่เดือดร้อนชาวบ้าน
เราก็บ่เดือดร้อนชาวบ้าน
ไถนาเนี่ย
ครับขันหยับลงไปนี่งบก็หลายเราก็
ชาวบ้านกระทบชาวบ้านหลาย
ชาวบ้านนี่ก็เดือดร้อน ยังที่ให้ที่นายังบ่มีไอ้ บนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ
เอาเดี๋ยวถามพ่อตาพ่อตานี่มีที่ยังเป็นหลักฐาน
ก็มีที่นานี่แหละครับ
ที่นาหลักฐานนี่ยัง
สปกครับ
สปก
สปกครับ
บานี้ถ้าสร้างนี่อยากให้สร้างจังใดต้องถามความเห็นตาดู
สร้างหมองเก้านี่แหละครับ มันเสือเด็ดเบื้องจากเทียนว่าหมองเก้าน่ะ กันที่เพิ่นทิ้งไว้น่ะ
อืม
แต่นี่ก็ใส่งานได้หลายอยู่นะครับ น้ำน่ะ
มานี่
เรื่องน้ำน่ะ
ตอนแรกนี่ออกแบบสีสร้างมองนี้
ครับ
บัดนี้ผู้รับเหมาทิ้งงาน
ครับ
ก็เลยบ่จบ
ครับ
บัดนี้ อบตกับ ชนประธานสิเฮ็ดไม่กินที่ชาวบ้านประมาณเก้าสิบกว่าไร่นี่มีผลกระทบ
ครับ
ท่านเฮ็ดบ่องนี่มีผลกระทบกับเก้าสิบเอ็ดไร่บ่
บ่ครับ
บ่มีเลย
บ่มีครับ
แล้วน้ำหมองนี่ไหลลงไปไกลบ่
โอ้ใส่ งานได้หลายหมื่นไร่อยู่ครับ
แต่อยากให้เฮ็ดหมองนี้
ครับ อยากให้เฮ็ดหมองนี้
มื้อนี้นี่เลยเลยออกมาหมองนี่มาเรียกร้องเพื่ออยากให้เฮ็ดหมองนี้
ครับอืม เนี่ยมันเพียงแต่เพิ่นทิ้งงานไว้เพิ่นมันใกล้จะสำเร็จแล้วน่ะ ดูน่ะ
อืม
เพิ่นเลยทิ้งไปน่ะ
แต่ว่าถ้าเขาสิเพชรพุ่นพวกเจ้ายอมบ่
โอ้บ่ยอมแล้วครับมันบ่มีหม่องเฮ็ดกินนะครับ
เออที่คุยกันคราวที่แล้วว่าจังไหนครับ
เอาแต่แรกน่ะเริ่มแรกน่ะเนาะเอิ้นไปพวกพวกสันไปประชุมเนาะไทนาไปประชุมน่ะก็ว่าสิเออมองทางเทิงน่ะมันอันนี้บ่อยู่มันปั่นบ่อยู่สิขอขยับมาอีกห้าสิบเมตร ไทนาบ่เดือดร้อนมันบอกค่ะก็เลยบ่มีผู้ใดคัดค้านจากคนเริ่มแรกเลยเด้น่ะ
อืม
บัดนี้หลังๆมาเพิ่นเฮ็ด ไอ้นี่ที่ดินอะยังอะยังอะยังแล้วเบิดแล้วค่อยเอิ้นไทบ้านไปประชุมมาน่ะค่ะก็รู้ว่าติดแปลงของเจ้าของมันน่ะ พวกสันก็บ่มีหม่องสิเฮ็ดกินพวกสันเดือดร้อนพวกสันก็ต้องคัดค้านค่ะ
อืม
บ่คัดค้านก็บ่ได้เพราะว่าบ่มีหม่องทำกินมีตอนนี้
บัดนี้ทางท้องถิ่นทางอบตว่าจังไดบัด
เพิ่นก็ว่าสิยกเลิกค่ะก็นึกว่ามันแล้วแล้วก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนี่ยค่ะ ว่าบ่บ่บังคับใจไทนาคันไทนาบ่ให้ปั้นก็สิบ่ปั้นก็สิล้มเลิกโครงการเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ ถามเบิ่งเบิดสุคนรถค่ะได้ยินเบิดสุคนไทนา
อืม แต่ว่ามือนี้นะณมือนี้นี่เฮ็ดที่สปกหมองนี่เฮ็ดจังไดก็บ่ให้หรือจังได
บ่ค่ะบ่ค่ะคันอยากเฮ็ดก็คือเฮ็ดข้างเทิงค่ะหม่องเก่าค่ะ
หมองนี่บ่ให้เฮ็ด
บ่ค่ะบ่ไทนาบ่เฮ็ดจักคนค่ะ มันบ่มีหม่องเฮ็ดกินนะคะมันเดือดร้อนอีหลีค่ะ
จากไรเจ้าอ่ะ
ของสันก็สองไร่กว่านึงดอกค่ะบ่หลวงบ่หลายค่ะ
ของยายนี่เดี๋ยวจากไร
สิบไร่ค่ะ
สิบไร่ใส่
เนี่ยค่ะ
นี่บ่โชว์ด้วยอ๋อนี่สิบไร่
จ้า นี่ละค่ะ จ้า
แล้วถ้าเพิ่นสิมาสร้างหมองนี้เพื่อเป็นประโยชน์ที่อย่างกับหลาย ๆ คนนี่ยอมบ่
บ่ค่ะ
ถ้าเพิ่นให้ค่าลื้อถอไอ้ค่าค่าหยังอ่ะค่าใส่ใจอ่ะเนาะค่าเยียวยาหยังก็สิบ่เอาเตี้ย
บ่ค่ะ มันไปซื้อหยังบ่ได้ดอกค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้บ่บ่พอว่าสิได้ไปซื้อให้ซื้อนะคันได้สิซื้อแต่ปลาทูกินค่ะ
อืม
ได้แต่ปลาทูน้ำซื้อน้ำปลากินผงชูรสเท่านั้นล่ะค่ะ
เอาอยากถามตาครับหมองนี้เป็นท่ออีหยัง
ท่อระบายน้ำครับ ที่ใจกลางของเขียนนะครับ เนี่ยมองนี่เพิ่นที่ปล่อยระบายน้ำออกไปที่เพิ่นทิ้งงานไว้น่ะ
โอ้อันนั้นเป็นท่อไง
อันนั้นเป็นท่อใหญ่ครับ
อันนี้เป็นท่อระบายกลางน้ำ
ครับอันนี้กลางกลางคูนะครับ
อันนี้ก็สิน้ำสายนี่ก็สิเดิน
ครับน้ำสายนี่ก็เดินลง
ไปอีกลำน้ำหนึ่ง
ครับ
ให้ผ่านไทยให้ที่นาเกษตรนี่
ได้สบายครับ
อืม
นี่ลงกลางได้เลยนะตัวนั้นมันท่อนั้นมันที่ออกไปเส้นไปทั้งสุบกบไปหุ้น